สวัสดีครับ วันนี้ก็มีรถบ้านอีกหนึ่งคันนะครับ มาแนะนำนะครับ ก็เป็นรถมาสด้านะครับ Mazda 2 นะครับ ปี 2010 นะครับ ก็เป็นเครื่อง1,500เกียร์ออโต้นะครับ มาดูสีรอบคันเลยครับ มาดูสีรอบคันเลยนะครับ รอบคันนะครับ ยางนะครับ ยางใหม่นะครับ ยางใหม่ปี 2023 นะครับ แม็กก็สวยๆอยู่ครับ ยางใหม่แม็กสวยนะครับ ข้างในก็ ปูพรมนะ แล้วก็เลขไมล์ก็ เท่าไหร่เลขไมล์วะ เลขไมล์180,000นะครับ180,000นะ วิทยุเครื่องเสียงแอร์เย็นทุกอย่างนะครับ ภายในก็สวยๆนะครับ ภายในสวยๆเลยนะครับ มาดูข้างหลัง ถ่ายครับถ่ายข้างในเลย สวยเลยนะครับสวยเลย ดูข้างหลัง มาดู ประตูหลังมามามาดูประตูหลังเร็ว ประตูหลังก็ ครับมีตัวนี้ด้วย ก็มียางอะไหล่ด้วยนะครับ ยางอะไหล่หนึ่งเส้นนะครับ รถหน้าตาเดิมนะครับตะเข็บเดิมทุกอย่างนะครับ ตะเข็บเดิมทุกอย่างนะครับรถนะโอเคครับ ดูฝั่งนี้ ดูฝั่งนี้ นะครับ สวยครับ ก็ เดี๋ยว ลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับกุญแจเป็น กุญแจรีโมทนะครับ central lock นะครับดูครับ กุญแจรีโมท central lock นะครับ ลองสตาร์ทเครื่องดูนะ ไอ้ท่อนะครับ เป็นท่อแต่งของนิโตะนะครับ ท่อแต่งของนิโตะนะครับ ท่อแต่งของนิโตะนะครับมีสเกิร์ตรอบคันนะครับสเกิร์ตรอบคันนะครับรถป้ายนครพนมนะครับ มีกล้องหลังด้วยนะครับ มีกล้องหลังด้วยนะครับ มีกล้องหลังด้วย นะครับกล้องหลังด้วยนะเสียงก็เพราะๆนะครับเสียงกำลังเพราะนะครับ นะแต่ดังครับ แต่ดังแต่ดังนะครับแต่ดังนะครับแต่ดังมากนะครับ เดี๋ยว ไปดูห้องเครื่องก่อนนะครับไปดูห้องเครื่องก่อนนะครับ เพลง เพลงก็ดังครับเพลงก็ดังนะครับเพลงดังนะเพลงดังนะ เพลงดังนะ เพลงดังมาก นะดูห้องเครื่องดูห้องเครื่องโอ้ลืมถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ดูห้องเครื่องดูห้องเครื่องนะ ดูห้องเครื่องดูห้องเครื่อง ดูเครื่องนะครับ เครื่องนะ ของเครื่องก็ประมาณนี้ครับ ไม่มีพ่นมีไอนะครับซูมกล้องมาซูมกล้องมาซูมกล้องมานะครับ ตัวเครื่องนะครับ ไม่มีพ่นไม่มีไอนะ ครับเครื่องแน่นๆนิ่งๆนะครับ ตัวเครื่องก็ประมาณนี้ครับเสียงนิ่งๆนะครับ เสียงนะครับเสียงเงียบมากนะครับ ก็หน้าตาเดิมนะ แต่เก็บเดิมนะครับแต่เก็บเดิม นะครับรถหน้าตาเดิมแต่เก็บเดิมนะครับภาษี 68นะครับ ภาษี68โอ้รถพระรถพระนะรถพระรถพระสาธุนะสาธุพระด้วยนะ นะครับ68นะครับ ก็ ประมาณนี้ประมาณนี้ครับประมาณนี้นะครับ นะ รถสวยรถสวย ซื้อไปไม่ต้องทำอะไร นะครับรถสวย นะครับซื้อไป ไม่ต้องทำอะไรนะครับรถสวยมากนะครับเครื่องเสียงมี เครื่องเสียงพอฟังดังพอฟังนะครับ นะเครื่องเสียงดังพอฟังนะ รถนะครับเล่มนะครับเอกสารครบพร้อมโอนนะครับรถ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะครับ ป้ายนครพนมนะครับรถชื่อผมเองนะครับรถผมเองผมขายเองชื่อผมเองนะครับ เอกสารเล่มพร้อมโอนรถผมเองนะครับชื่อผมเอง ราคาก็ไม่แพงนะครับราคาก็ไม่แพง นะครับก็ รถจอดอยู่ที่จังหวัดนครพนมนะครับรถจอดที่จังหวัดนครพนมนะครับก็ ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาในเพจว่าในช่องของผมนะครับแล้วก็ ทางเบอร์โทรนะครับ 063 5199 169นะครับ 063 5199 169นะครับ รถ Mazda 2ครับเกียร์ออโต้ปี 2010 นะครับเครื่อง 1,500นะครับ ราคา ไม่แพงนะครับราคาไม่แพงนะครับดีกว่าไปซื้อรถมือเดียวมือแรกนะครับ ไม่ต้องไปผ่อนเป็นหนี้เป็นสินนะครับเราพอใจสิ่งที่เรามี นะครับพอใจสิ่งที่เราเป็นนะครับ ซื้อตามกำลังทรัพย์ของเรานะครับอย่าไปเป็นหนี้เป็นสินนะแนะนำคันนี้ นะครับเดี๋ยวมีพอฟังเพียงด้วย นะ ตัดไปนะครับเอาบ๊ายบาย สวัสดีครับ